เฮ้ยกูมาแล้วเว้ยเต้
มาดิคร
เฮ้ยัมึงมึงเข้า
บไอ้ปอม
มึงเข้ายังเข้าเกมยัง
มาดิ Battlefield นะ
ไม่ใช่มึงมึงเกิดยัง
เกิดแล้วเนี่ย
ไอ้เค
เกิดพร้อมพวกมึงเนี่ย
เหี้ยมันต้องไทยในว่ะแล้วกูลืมเปลี่ยนด้วย
เพราะมันด่านเฮียอะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ ด่านมันมาต้องป้องกันอะไรเปล่าวะ อ๋อไม่ต้องไม่ต้อง ด่านเนี้ยโคตรตึงอ่ะ บอกให้ เรายึด บี ได้ละ ไอ้ยึดยึด E ยึด D ได้ละ ไปซีต่อไว้เพื่อน โคตรมัน ไป สงครามโลก ไม่มีวันหยุดสิ้น
โอ้
ระวัง sniper สองกระบาลด้วยเพื่อน โอเค เราได้จุด C มาแล้วเว้ย แม่งโคตรตึงอ่ะ
ตรงกูนี่อยู่กันเต็มเลยแบบ
โอเค ตายหนึ่งกูยิงตัวนี้ตายหนึ่งอ่ะ กูฆ่าได้หนึ่งตัว อุ้ยเต้ตรงกู แม่งกูเปิดประตูไปแม่งเจอ
แป๊บนึง
สามสี่ตัวสี่ตัว
ครับ
สี่ตัวห้าตัว
หาปืนอยู่
โคตรเยอะ เอาไงดีวะจะเล่นทนายหรือปืนกลดีวะ ทนายก็ไม่มันดีวะไปซีดีกว่ากู ซีโคตรตึงอ่ะ ตรงบ้านเล็กอ่ะบ้านเล็กด้านล่างอ่ะ
อยู่อยู่กันเต็มเลยซีอ่ะ
เออบ้านเล็กด้านล่างอ่ะโคตรตึงอ่ะ มันอยู่ในควันอ่ะเชื่อกูป่ะ ยิงสุ่มควันไปมึง โคตรเยอะอ่ะ จะเต้นนอนหมอบในห้องเลยเหรอ มาแล้วเพื่อนข้างหน้ามึง
ไม่เข้ามายิงมันยิงมัน
กูยิงกูยิงแล้วกูยิงแล้ว
ตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึงข้างหน้า
แป๊บแป๊บนึงคนนึง
กูเติมลูกอยู่
มาแล้วเพื่อนตายละยิงให้ละ ข้างล่างมีวะมึงกูได้ยินเสียงทางซ้าย ปาระเบิดเช็คไว้ก่อน โอ๊ยโอ๊ยมันมันมันจะตายละไอ้มันไม่ตายเนี่ย เดี๋ยวกูดูก่อน มันนอนหมอบอยู่เว้ยกูเจอมันละ
เอื้อกูแตก
เดี๋ยวกูดูมีใครชุบกูได้ป่าวไม่น่าจะได้มั้ง กูเจอตัวอยู่
อ้าว
กูโดน เอ็มเอ็มวันการ์ดฆ่าไอ้เหี้ย
เข้า เข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
มาต้องเป็นชาติแล้วเพื่อน
กูไม่ได้ใส่หัวเข่า
โอเคเฮ้ยมาดิโคตรมัน
ไปดิเจไปต่อเลย
Battlefield เหรอ
เออมันโคตรอ่ะ
เออ เออเออ
ไปดิไปดิไปไหนเพื่อนไปไหน
อยู่ใน Battlefield
มาเอากระสุน แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในเกมเนี่ย
ไม่ใช่กูถามไอ้เต้
ปะ อ๋อ
กูหมอบอยู่ตรงนี้ เอากูขึ้นไม่ได้ จะมีตัวเข้ามายิงกูบอกว่า
กูลุกลุกไม่ได้เลยลุกกูตายอ่ะ
ใช่อะ
เล่นเดี๋ยวเล่น
ไอ้มันเว้ยเปลี่ยนบรรยากาศมั่งไอ้ปอ
อืม
บอกเลยเกมนี้
ต้องไปโดนคนต้องไปโดนคนยิงเล่น
เออเล่นไปประสบการณ์
ไปเอามันสนใจอะไร
กูไปบีนะเว้ย
อ๋อไม่ได้สนใจกูก็จะมา กูก็จะเข้าไปโดนคนยิงเล่นนี่ไง
อย่าโด
อย่างกับพวกกูไม่โดนยิงไอ้เหี้ย
เอาไงดีวะกูเข้ามาบีเนี่ย
โอ้ไอ้เหี้ยแตก ทำไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ยมึงตายตายได้ใช่ปะ
ไม่ได้ซีเรียสหรอก
ตาย
มึงมึงมาเกิด
เกมเนี้ย
ไอ้ไอ้ไอ้
ตรงกูได้เลยเพื่อน ตรงกูนี่คือแบบมุมบุกเลย
เออเออ เออเออเออ
กูรอมึงมาเกิดเนี่ยกูยังไม่ลุก
ไม่รู้เรื่องตรงไหนวะ
เออ มอง ทำสังเกตไปก่อนเว้ยสังเกตทำเลก่อน มันจะมีมันจะ
เหี้ยทำเลย
มันไม่เจ๋งนะข้างหลังเราเห็นปะข้างหลังมึงอะ ดูดิมี snipe ปะมันเห็นมือกู มันมีมี sniper ส่องส่องอยู่เฮ้ยได้ได้
มีมีมีสองตัวมีสองตัวสองตัวสองตัว
ได้มีคนมีคน มีตัวหมอบอยู่ข้างหน้าข้างหน้าโคตรเยอะ เยอะโคตรเลยเพื่อน โอเคเต้รอดเหรอวะ โอเคกูล่วงอ่ะเพื่อน ไอ้เต้กวาดไปพึบเลยวะ
ตายปะ
ฮะได้ได้ได้อยู่ แป๊บนึงอะเพื่อนทางทางขวาตายแล้วเหรอไอ้ทางซ้ายตายแล้วเหรอ เฮ้ยเต้ทางซ้ายบาเลยเพื่อน เห็นปะ ระวังระวังด้วยเพื่อน กูอยู่ โอเคกระสุนจะหมดปะวะ สวยสวย สวยงามเพื่อนแม่งเพื่อนแม่งขำว่ะ กูรอข้าง ไม่รู้กูจะโดนเปล่าวะ เราได้เปรียบอยู่นะ
เล่นหมดอะไรกันวะน่ะ
กดเดิมอ่ะ
ต้องการเนาะ
กดเดิมยุทธฐาน A B A B C อ่ะ
อ๋อ
ยึดฐานยึดฐาน
อุ้ยเหี้ยเครื่องบินระเบิด
เออ
เออ ข้างหลังเอ้ยเต้ใครวะหัวแตกอะมึงเหรอ
โหโดนโดนสไนไอ้เหี้ยเอ้ย
พึบเลยว่ะกูเห็นละมึงรีบถอยหลังให้ไวเลยนะเว้ย
วางนะข้างหน้านะ
เออรีบถอยหลังให้ไวเลย
ข้างหน้ามีสไนอยู่
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว ลงข้างล่าง
กูกูปรับภาพโล
ข้างล่างมีตัวข้างล่างมีตัว
ปรับภาพโลยังสวยเลย
โอ้ ชุบเลยว่ะข้างหน้ากูชุบเลยจะตายแล้วเพื่อน ชุบตรงกูชุบได้นะ ระวังด้วยเต้
หนึ่งเพื่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
ก่อนทุบมึงมึงมองหน้าก่อนมีตัวป่ะ มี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 เต้ เพื่อนทุบละสวยสวยสวย ข้างล่าง ข้างล่างบาดเพื่อน โอ้ย สามเฮ้ยในทะเลสองตัว เออมีมีชุบอยู่มีชุบอยู่เพื่อนชุบอยู่
ทะเลตัวหนึ่งในทะเลตัวหนึ่ง
เออมันมีตัวมาตรงข้างกู กูนี่ไม่ได้วะ ที่ผายละเครื่องบินพัง บังเกอร์พังละ เอาไงดีวะ มันว่ายน้ำหนีไปอ่ะตายยังไม่รู้
ถ้าตายแล้วตัวว่ายน้ำอ่ะ
อุ้ยโดน
ข้างบนเพียบเลยเจ
โดนกูโดน อาร์ พี จี ยิงว่ะเย็ดคก ตรงกูชุบได้นะเว้ยถ้ามีคนมาช่วยอ่ะ
เออเออกูกำลังไปอยู่กูกำลังไปอยู่
สวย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 เราต้องเราต้องยื้อตรงนี้ไว้อ่ะจุด A เนี่ย
ไม่เพื่อนไปได้
เราต้องเอาจุดนี้ให้ได้อ่ะ โอเคโอเคเราจะได้จุด A แล้ว ตึงมาปอ เฮ้ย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 
เออจอยมึงไปได้ป่าวะ
เต้ตรงตรงเครื่องบินด้านล่างนะตรงเศษซากอ่ะมีตัวอยู่ เดี๋ยวกูกูค้ำบนให้
หลังหลังหลังตัวหนึ่งว่ะ
เออเออกูเจอ
หลังสองตัว
กระตุกกระตุกไอ้เหี้ยเอ้ย
โหแตกไอ้สัสเอ้ย
แตกเหรอ
แตกดิ
เดี๋ยวกูเข้าไปเช็ค ไหนวะ ไอ้เหี้ยกูมาอยู่เขตมันไอ้เหี้ย
โอ้ฉัน ไม่มีใครลงมาชุบกูเลยท่าน
แป๊บนึง มึงไปไหนวะ
ไม่เป็นไรเรากูตายไปเกิดตรงมึงดีกว่า
เออขึ้นมาขึ้นมาตรงนี้เดี๋ยวกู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  เอ้ยข้างล่างข้างล่างตัวบานเลย
เอาเหี้ยกูมาเกิดผิดที่
เอาเหี้ย จบเลย ตรงนี้เป็นจุดเกิดมันเว้ยเต้ ตรงที่กูอยู่อ่ะ เราอยู่หน้าจุดเกิดมัน ตึงๆเลยว่ะตรงเนี้ย โคตรเยอะ
อ่าแล้วเนี่ยชนะแล้วเนี่ย
อุ้ย แม่งโคตรตึงเลยว่ะ ฆ่าได้อยู่ รอมันขึ้นมา ชนะแล้วเว้ยเพื่อนโอ้โหโคตรตึงอ่ะ
อ่ากูอยู่กูอยู่อันดับเก้าอ่ะเพื่อนโคตรเอาอ่ะ
โคตร เกมโคตรไวอ่ะเอ้ยกูไม่กูอยู่อันดับอันดับสิบสองอ่ะ เหี้ยเต้แม่งโหด
มา
ไอ้เหี้ยเจอเจอร้อยร้อยนัดกูขวาดเรียบอ่ะ
มา <laughs>